เดี๋ยวมันไม่ได้ยิน
ผู้ใหญ่บ้านหมู่5เนี่ย
รวมตัวได้เดี๋ยวขาย
ลงมาดิ ยัง
ของเลย
มีแค่
คิดนั่นอย่าไปได้เลย
ได้
เดี๋ยวนั้นมัน
ตาย
มันตายเดี๋ยวมันตาย
ตายตายตาย
อยู่นิ่งๆครับอยู่นิ่งๆอยู่นิ่ง
หันขานี่หันขา
แบบดิ้นแบบดิ้น
งูไส้ไม่มีพิษ
แน่ใจนะ
แต่ถ้าสมงูอื่นไม่ค่อยแน่นะ
เตี้ย
ไงเอากล่องวางมันเล่นกล่องไว้เนี่ย นะด้วยมันเล่นกล่องทิ้งด้วยนะ
เนี่ยยังโตตรงเนี้ย
นอนเฉยแล้ว โอ้นี่เห็นหัวชัดเลยเนี่ย หัวต้ม
แกล้งดูกันเลย
แกล้งก็ได้
เนี่ยหัวมันแตกๆเลย
เฮ้ย
กัดเอากัด
อย่ามันกัดนะหัวมันกัดเอาหัวมันไงยุ่งเลย
ตรงคอติดดง
คือมันก็อิ่มในสงสัยว่า
ครับก็ชาวบ้านไปพบเจอเวลาไปไถนานะครับไปไถนาแล้วช่วงบ่ายพบเห็นก็คิดว่างูเฉียวกันสองหัวไหมก็เลย ตามไปดูก็เจอเป็นงูสองหัว นะครับก็เลยจับมาไว้ที่บ้านแล้วก็เลย มาแจ้งผมแล้วก็ผมก็เลยไปขอมาไว้ที่ทำการพยาบาลเพื่อให้ชาวบ้านมาดูกัน ครับ